แฟนคนต่อไปเนี่ยหน้าตาจะเป็นยังไงหนอนะคะ แล้วเจอกันตอนไหนนะคะอ่ะสำหรับคนโสดหรือว่าคนที่อยากจะมีแฟนนะคะ สามารถที่จะดูคลิปนี้ได้นะ วันนี้ก็มาพบกับแม่วิชวิตนะคะ ใครผ่านมาเจอมีโอกาสตรงแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดคุณนะคะ มีวันเกิดดังต่อไปนี้นะคะ นับตามโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ มีโอกาสตรง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยจ้า ได้แก่คนเกิดวันที่ หนึ่ง สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด สามสิบเอ็ด นะคะ คนที่วันวันลงท้ายด้วยเลขหนึ่งนั่นแหละ คนเกิดอยู่ในวันพุธนะคะ คนเกิดอยู่ในวันที่ เอ่อ อะไรนี่ แปดสิบแปด ยี่สิบแปด นะคะ คนเกิดอยู่ใน อ่า มิถุนตุลกุมค่ะ ต่อมานะคะ คนเกิดอยู่ในวันลงท้ายด้วยเลข สิบ ยี่สิบ สามสิบ นะคะ คนเกิดอยู่ในวันพุธเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็อะไรเอ่ย คนเกิดอยู่ในวันที่ หนึ่ง สี่ สิบสี่ ยี่สิบสี่ ค่ะ เมษสิงห์ธนูนะ แล้วก็ อ่ะ ดูซิ คนเกิดอยู่ในลัคนาราศีกันนะคะ เก้าสิบเก้า ยี่สิบเก้า นะคะ สุดท้ายนะคะ คนเกิด หนึ่ง สอง สิบสอง ยี่สิบสอง นะคะ คนเกิดอยู่ในมิถุนตุลกุมจ้า อู้ถ้าใช่นะคะ ไปต่อกับแม่วิชวิตได้เลยนะคะ ใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ แม่คิดว่าน่าจะอยู่ในช่วงแบบ เออ สามสิบ สามเอ็ด หนึ่ง ใช่ปะ เออ ฉัน ฉันกำลังไปบวชอยู่นะ แต่ว่าคลิปอะฝากแอดมินลงนะคะ ใครจะจองดูส่วนตัวต้องรอนะคะ แม่จะมาตอบอีกทีวันที่สองเลยนะคะ แต่จองเอาไว้ได้นะคะ เผื่อคิวยาวนะ กดที่หน้าแม่ตรงนี้นะคะ มาดูตรงโปรไฟล์แล้วก็กดสแกนเข้ามานะจ๊ะ อ่ะ มาดูกันดีกว่าว่าแฟนของหนูเนี่ยหนูจะมีแฟนคนถัดไปเมื่อไหร่ ขอระยะเวลาก่อนแล้วกันนะคะแม่ขา แม่สับดีๆนะคะ หนูไม่อยากรอนานนะ อ่ะ มาดูกันนะคะ รวมๆเลยนะ ยังไง โอ้ คนเกิดอยู่ใน หนึ่ง สาม สิบสาม ยี่สิบสาม สามสิบ สามเอ็ด นะคะ คนเกิดอยู่ในลัคนาราศีเมษสิงห์ธนูมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาจีบนะคะ สูงที่สุดประมาณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็น่าจะอยู่ใน เอ่อ ช่วงเร็วสุดนะ น่าจะเป็น สิบสาม สัปดาห์นะคะ สิบสาม สัปดาห์นะ อ่ะ ช้าสุดเท่าไหร่ ช้าสุดเนี่ยจะเป็นปลายปีเลยนะคะ ปลายปีเนี่ยก็ไม่ใช่ ไม่ใช่ปลายปีตอนนี้หรอก จะเป็นปลายปีหน้านะคะ ที่คุณจะเจอกับเขานะคะ แฟนนะ อ่ะ ขอดูซิว่าสถานการณ์ที่ทำให้คุณกับเขาอะมาเจอกันมันเป็นเพราะอะไรคะ มันเป็นเพราะอะไรอ่า สาเหตุที่มาเจอกันอยากจะบอกว่าคุณกับเขาอะอาจจะเป็น soul connection นะคะ หรือว่าเป็นคนที่มีลักษณะนิสัยค่อนข้างที่จะคล้ายกันมากๆนะคะ มีจิตวิญญาณที่เชื่อมโยงกัน เพราะว่าตอนแรกจำได้ไหมว่าแม่เปิดมานะคะ จะเป็น Queen of Wands นะคะ แล้วอันเนี้ย อันเนี้ยคือ King of Wands ค่ะ เพราะฉะนั้นน่ะมี energy คู่สูงมากๆนะ คุณกับเขาน่าจะเจอกันนะคะ ผ่านการแนะนำของผู้ชายคนหนึ่งนะคะ ที่ค่อนข้างขยันขันแข็งบ้างาน แล้วก็เป็นคนที่มี ความคิดแปลกใหม่ไม่เหมือนใครนะคะ คนคนนี้น่าจะอายุมากกว่าคุณ น่าจะเป็นรุ่นพี่คุณนั่นแหละ น่าจะเจอกันแบบเออรุ่นพี่ที่ทำงานก็ได้ รุ่นพี่ที่เรียนก็ได้ รุ่นพี่ที่คุณสนิทก็ได้ หรือพี่ชายคุณก็ได้ถ้าคุณมีนะคะอ่ะแล้วยังไงสถานการณ์ต่อไปที่คุณเจอนะคะ คนคนนี้นะคะ คิดว่าน่าจะเจอกันผ่านการแนะนำของรุ่นพี่ที่บอกไป แต่ว่าน่าจะเจอกันในแบบเออห้างนะคะ ห้างสรรพสินค้าที่ดูแบบ high-end นิดนึงนะคะ หรือว่าร้านอาหารที่ออกแนวเป็นแบบหรูๆนิดนึงนะคะ คุณจะเจอกับเขาคนนั้นนะ เนื่องจากแบบคุณไปทานอาหารแล้วแบบอ่ะเจอกันพอดีอะไรประมาณนี้เขาเป็นคนรู้จักของพี่คุณอะไรแบบนี้นะคะนะแล้วก็คุณกับเขาน่าจะทำงานอยู่ในสายเดียวกัน หรือว่าเรียนอยู่ในสายเดียวกันนะคะ คนคนนี้ค่อนข้างที่จะฮอตพอสมควรเลย เนี่ยเปิดมานะคะ มี energy ธาตุไฟอ่ะประมาณแบบสองใบแล้วนะ เขาน่าจะเกิดอยู่ในเมษสิงห์ธนูนะคะ วันที่ลงท้ายด้วยเลขสี่สิบสี่ ยี่สิบสี่นะคะ เก้าสิบเก้า ยี่สิบเก้านะคะนะคนคนนี้ก็อาจจะมีบางครั้งที่เขาดูมีโลกส่วนตัวสูงเป็น introvert บ้างนะคะ เขาเป็นคนที่คัดคนเข้ามาในชีวิตอะเขาจะแบบไม่ได้ปล่อยให้ใครเข้ามาในชีวิตเขาง่ายๆนะคะ เนื่องจากเขาก็โปรไฟล์ดีพอสมควร แล้วเขาก็ชอบคนที่เก่งชอบคนที่ฉลาดพอๆกันนะคะนะแล้วก็ตัวเขาเองเนี่ย เป็นคนดุนะ เป็นคนจริงจังในความสัมพันธ์นะคะ ถ้าเกิดเขามาชอบคุณหรือว่ามา approach คุณมาจีบคุณเนี่ย ถ้าคุณปฏิเสธเขาตั้งแต่ครั้งแรกอะคุณกับเขาอะจะได้สถานะเป็นเพื่อนกันนะจ๊ะ ส่วนถ้าคุณไม่ได้ปฏิเสธเขา คุณมีความชัดเจนว่าโอเค คุณก็สนใจเขาอะคุณจะได้เขาเป็นแฟน แล้วบอกเลยคนคนนี้ดีมากนะ คนคนนี้เขาเป็นคนที่รักใครรักจริงนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เอาการเอางานค่ะ ไม่ได้ชอบเที่ยวเล่นหรือว่าเที่ยวเตะแบบไปวันๆอะไรประมาณเนี้ย ไม่ใช่คนที่เจ้าชู้ ถ้ามีแฟนเขาจะไม่ใช่คนเจ้าชู้ แต่ถ้าเขาเป็นคนคุย เขามีตัวเลือกเยอะ อืม แต่คุณสามารถที่จะวินหัวใจเขาได้นะ อ่ะ ขอดูลักษณะภายนอกของเขาหน่อยว่า ลักษณะภายนอกของเขาอะเป็นอย่างไรนะคะ ขอเพศชายก่อนนะ ขอเอาใจคุณผู้หญิงที่มาดูนะคะ อ่ะ คุณผู้หญิงที่มาดู คุณผู้ชายของคุณเนี่ยที่ ที่ ที่จะเป็นแฟนนะคะ บอกเลยว่าเขาคนนี้มีลักษณะคล้ายกับคุณแม่คุณค่ะ เขาอาจจะอวบๆขาวๆนะคะ หรือว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่คุณรู้สึกว่า เฮ้ย นิสัยเหมือนแม่มากนะคะ แล้วคนคนนี้เป็นคนที่ให้เกียรติคนมากๆ เขาอาจจะเป็นคนที่รักแม่มากก็ได้นะ แล้วก็เป็นคนที่อ่อนโยนอ่อนหวานสุภาพนะคะ ผิวขาวอมชมพูนะคะ แล้วก็เป็นคนที่รูปร่างสันทัดนะคะ นะ ไม่ได้สูง ไม่ได้ อ่า ไม่ได้ตัวเล็กมากเกินไปนะคะ น่าจะอยู่ในระดับสายตาหรือว่าสูงกว่าคุณประมาณ ห้าเซนติเมตรนะ คนคนนี้นะคะจะออกแนวแบบ อ่า หน้าออกเอเชียเอเชียด้วยนะคะ แต่เขาก็จะมีใบหน้าเด็กนะ คนคนนี้นะคะ ส่วนถ้าเกิดเป็น อ่า คุณผู้ชายมาดูคลิปนี้นะ คุณผู้หญิงของคุณเนี่ยจะเป็นคนเจ้าเนื้อ จะเป็นสาวอวบนะคะ แล้วก็อบอุ่นอ่อนโยนนะคะ เนื้อนมไข่นะคะ นะ ผิวขาวอมชมพูค่ะ มีสภาวะความเป็นผู้นำนะคะ มีความเซ็กซี่ มีความแซ่บอยู่ในตัวด้วยนะคะ ออกแนวหมวยๆนะคะ ผมเนี่ยน่าจะเป็นผมแบบโทน แดง แดงก่ำๆแดงวายอะไรประมาณนี้อะย้อนกลับมาที่คุณผู้ชายบ้างนะ ถ้าเป็นคุณผู้ชายนะคะ ผู้ชายของคุณนะอาจจะสายตาสั้นด้วยนะคนคนนี้นะคะ แต่เป็นคนที่รสนิยมดีมากนะคะ แล้วก็เป็นสายเปย์ด้วยถ้าคุณเป็นแฟนเขานะอ่ะยินดีด้วยนะคะสำหรับคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้แล้วก็เคลมคำทำนายของแม่ ขอให้ได้ขอให้โดนนะ ใครอยากจะเรียนอ่านดูดวงนะคะ ก็สามารถที่จะทักทายมาได้นะจ๊ะ ตรงนี้มาทำแบบทดสอบก่อน เดี๋ยวพี่แอดมินจะส่งแบบทดสอบให้นะคะ ถ้าคุณทักมานะ เพราะว่าแม่ไม่น่าจะมาตอบนะคะ แม่จะมาตอบอีกทีวันที่สองจ้านะจ๊ะ ใครอยากจะอ่านคล่องๆแบบนี้ก็บอกฉันนะจ๊ะ เรากับเขาเนี่ยมีแนวโน้มที่จะได้เป็นแฟน จะได้เปิดตัวกันหรือเปล่านะคะ วันนี้ก็มาพบกับแม่วิชวิทนะคะ ใครผ่านมาเจอคลิปนี้มีโอกาสตรง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ พอนะคะ ส่วนใครมีวันเกิดดังต่อไปนี้ดูตามลัคนาราศีตามโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ มีโอกาสตรง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ คนเกิดอยู่ในวันที่ สอง สิบสอง ยี่สิบสอง ยี่สิบเอ็ด สิบสอง สิบเอ็ด นะคะ คนเกิดอยู่ในวันเสาร์ค่ะ ต่อมานะคะ แปด สิบแปด ยี่สิบแปด นะคะ คนเกิดอยู่ในเมษสิงห์ธนูนะคะ หนึ่ง เก้า สิบเก้า ยี่สิบเก้า นะคะ คนเกิดวันที่เก้าด้วยนะ คนเกิดอยู่ในวันอาทิตย์นะคะ คนเกิด สิบ ยี่สิบ สามสิบ นะคะ มิถุนตุลกุมนะคะ คนเกิดอยู่ในวันที่ แปด สิบแปด ยี่สิบแปด นะคะ คนเกิดอยู่ในมีนกรกฎพิจิกค่ะ และสุดท้ายนะคะ คนเกิดอยู่ในวันลงท้ายด้วยเลขหนึ่งนะคะ มิถุนตุลกุมนะคะ หากใช่เนี่ย ไปต่อกับแม่วิชวิทได้เลยนะคะอ่ะใครที่ต้องการที่จะดูส่วนตัวนะคะ กดมาที่หน้าแม่นะคะ แล้วก็สแกนไว้นะ ช่วงนี้นะคะ ถ้าเห็นคลิปแม่นะ ตั้งแต่วันที่ สามสิบ สามสิบเอ็ด แล้วก็วันที่หนึ่ง แสดงว่าแม่ไปบวชอยู่นะคะ ก็จะสามารถจองคิวได้นะคะ แล้วแม่จะมาตอบวันที่ สองนะคะ ตอนที่แม่ออกมาจากวัดแล้วนะคะ จองคิวไว้ได้ก่อนนะคะ สำหรับคนที่รอได้นะคะ เพราะว่าดิฉันบวชอยู่ ฉันไม่สามารถที่จะแบบมาดูดวงได้นะ ส่วนใครที่อยากจะเรียนนะคะ ก็นั่นแหละ น่าจะเป็นหลังวันที่ห้าไปเลยนะคะ ห้ามกราคม สามารถที่จะทักมานะคะ สอบถามรายละเอียดได้ เพราะพี่แอดมินอยู่นะคะ มาทำแบบทดสอบกันก่อนได้นะ ขอดูหน่อยนะคะว่าตัวคุณกับเขาเนี่ยมีโอกาสที่จะได้เปิดตัวกันหรือเปล่าเอ่ย อู้ได้อะไร ได้ Three of Wands นะคะ แล้วก็ได้ The Fool ค่ะ อ้าวขอโทษค่ะ เป็น Three of Pentacles นะคะ แล้วก็ The Fool ค่ะ แล้วก็ได้ Five of Swords นะคะ ได้ อ่า Ten of Wands นะคะ และใบสุดท้ายได้อะไร ได้ Nine of Swords นะ อ่า คุณกับเขาเนี่ย มันขึ้นเหมือนประมาณว่ากำลังดูดูใจกันอยู่ใช่ไหม ดูแบบยัง ยังไม่ได้สถานะที่ชัดเจนเนาะ แล้วความสัมพันธ์อ่ะมันเกิดขึ้นนะคะ ค่อนข้างที่จะรวดเร็วนะคะ อาจจะเคยเป็น อ่า friend with benefit กันมานะคะ one night กันมานะคะ หรือว่าอาจจะเป็นกิ๊กกิ๊กกักกักกันนะคะ ไม่ได้ถามหาสถานะตั้งแต่แรกแล้วแหละ แต่ตอนนี้นะคะ ใจคุณคิดว่ามันถึงเวลาแล้วว่าอยากจะมีคู่แล้วว่าอยากจะแบบเออ เอาไปบอกเพื่อน เอาไปบอกพ่อบอกแม่แล้วว่า เพราะว่าเริ่มมีใจให้กับเขาอะค่ะ ตัวคุณกับเขาด้วยความที่ เอ่อ การที่เจอกันเนี่ย มันเป็นการเจอกันแบบฉาบฉวยนะ หรือว่าเจอกันในโลกออนไลน์ หรือว่าเจอกันในรูปแบบเหมือนไม่ได้มีพันธะกันตั้งแต่แรก ตอนนี้มันเลยเป็นปัญหาค่ะ ที่ตัวเขาเองอะไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ว่าทำไมคุณถึงอยากจะมาเอาสถานะ ทั้งๆที่ตอนแรกคุณก็ไม่ได้สนใจเขามากมาย คุณก็มีคนคุยของคุณเยอะนะคะ คุณก็มีคนมาจีบเยอะ แล้วทำไมวันหนึ่งอยู่ๆคุณมาเปลี่ยนล่ะ มันเหมือนผิดแผนน่ะ แล้วเขารู้สึกลำบากใจนะ เพราะตัวเขาเองนะคะ น่าจะยังไม่พร้อมสำหรับการคอมมิตเมนต์นะคะ แต่ตัวเขาก็ไม่สามารถที่จะสูญเสียคุณไปได้อีกค่ะ กักไปอีกนะคะ คนคนนี้ของคุณเนี่ยนะ มันเลยอยู่ในสถานะที่แบบกลืนไม่เข้าคายไม่ออก จะแบบ เอ่อ จะได้สถานะก็ยังไม่ได้สักที จะไปจากการจบกันไปเลยก็ยังไม่ได้ เพราะเขาก็ยังยื้อคุณอยู่นะ อ่ะ แล้วขอดูหน่อยนะคะว่า แล้วสุดท้ายเนี่ย คุณกับเขาอ่ะ จะสามารถลงเอยกันได้ไหม ในสถานะแฟน ในสถานะที่มันแบบไม่คลุมเครือ ในสถานะที่มันชัดเจนถูกต้องอ่ะ มันสามารถที่จะเป็นไปได้ไหม หรือว่ามันเป็นไปไม่ได้เลยนะคะ ได้อะไร ได้ The Temperance นะคะ อ่ะ ใส่กระจก The Temperance นะคะ ต่อมานะคะ ได้ Knave of Pentacles หรือว่าเด็กถือเหรียญนั่นเอง ต่อมานะคะ ได้ The Hangman นะ แล้วก็ต่อมา อู้ ดีนะคะ ได้ The Star นะคะ ในตำแหน่งอนาคต ไพ่สรุปเป็นอะไรเอ่ย ได้ฟ้า อ่า ได้ Knave of Swords นะคะ ถามว่ามันเป็นไปได้ไหมสำหรับสถานะที่ชัดเจนเป็นไปได้ค่ะ แต่คุณรอเขาได้ไหมล่ะ รอให้เขาตกผลึกความคิดน่ะ ประมาณสักช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้านะคะ กุมภาพันธ์ปีหน้า ไม่ว่าคุณนะคะจะมาดูในช่วงเวลาไหนให้ดูในช่วงกุมภาพันธ์นะ ที่ความสัมพันธ์มันจะเริ่มดีขึ้นนะคะ เพราะอะไรรู้ไหม ตัวเขาเองตกตะกอนความคิดแล้วอะ ไม่ใช่ว่าเขาไม่ชอบคุณ เขาก็ชอบคุณนะคะ ติดอยู่แค่อย่างเดียวคือตัวเขารักอิสระมากๆ เขาอาจจะไม่ได้มีแฟนมานานแล้วอะ เขาไม่ชินนะคะ แล้วเขากลัวว่าถ้าเกิดแบบมีแฟนอย่างเงี้ย เขาจะไม่มีเวลาให้ เขาจะเหมือนประมาณว่า อ่า แบ่งเวลาไม่ได้ แล้วก็จะเกิดการทะเลาะกันนะคะ เพราะความสัมพันธ์ในรูปแบบปัจจุบันอะ เหมือนไม่ต้องให้เวลาอะไรมากมายอะ ความสัมพันธ์มันไปต่อได้ไง เขาคิดว่าความสัมพันธ์มันอาจจะดูยากไปหรือเปล่า กับการที่ เอ่อ เขาจะต้องมานั่งทำตามระเบียบแบบแผนคุณไหม อะไรแบบเนี้ย อ่ะ เขาคิดประมาณนี้นะ แต่ถ้าเกิดคุณนะคะ เหมือนปล่อยวาง แล้วก็ทำให้เขารู้สึกได้ว่า ตัวคุณเองจะไม่บังคับ ไม่ฝืนใจ ไม่ขืนใจ คือถ้าเกิดแบบเขาอยากจะมาหาเมื่อไหร่ก็มา แต่ว่าอยากจะให้ทำแบบสม่ำเสมออะไรประมาณนี้นะคะ ตัวเขาสามารถที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณได้ค่ะ ต้องอาศัยการพูดการจากันนะคะ บ่อยๆ แล้วก็จะต้องอาศัยแบบการเข้าใจวิถีชีวิตของกันและกันให้มากๆ เพราะคนคนนี้เป็นคนที่รักอิสระมากๆ แล้วก็กลัวการผูกมัด อืม เนื่องจากเขาแบบโสดมานานนะคะ นะ ก็นะคะ มีโอกาสอยู่ ตีเป็นเปอร์เซ็นต์ให้หน่อยแม่ มันมีการเปลี่ยนแปลง Temperance อะ Temperance เนี่ย ถ้าขึ้นมาแล้วก็ จะมี The Star ใช่ไหมแม่ให้อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะที่มีโอกาสนะนะคะอ่ะใครชอบคลิปนี้นะคะสามารถที่จะเคลมคำทำนายไปได้เลยจ้ะ อาการเขาเป็นยังไงบ้างหลังจากที่เห็นข้อความอวยพรของเราแล้วนะคะจะดูได้ทั้งสองสถานะเลยนะคะสถานะที่ห่างหายกันไปไม่ค่อยได้คุยกันกับสถานะคลุมเครือนะคะหรือว่ายังอยู่ในความสัมพันธ์แต่คุยกันน้อยเนาะมาดูกันดีกว่านะคะว่าลัคนาราศีที่เกี่ยวข้องและมีสิทธิ์จะตรงมีอะไรบ้างนะคะวันนี้แม่วิชวิตนะคะจะมาขอเปิดดวงให้กับทุกคนค่ะได้แก่คนเกิดลัคนาราศีสิงห์นะคะคนเกิดวันที่ห้าสิบห้า ยี่สิบห้านะคะสี่สิบสี่ ยี่สิบสี่คนเกิดวันเสาร์เจ็ดสิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดคนลัคนาราศีมีนสิบสอง ยี่สิบสองนะคะและสุดท้ายนะคะคนที่เกิดอยู่ในลัคนาราศีพฤษภนะคะสอง สิบสอง ยี่สิบสองนั่นเองวันเกิดเราหรือเขาก็ได้นะคะหากต้องการดูดวงส่วนตัวกับแม่นะคะสามารถที่จะกดจองได้นะคะตรงหน้าโปรไฟล์นะคะเรื่องดีกว่าตอนนี้เขารู้สึกอย่างไรกับเราบ้างนะคะหลังจากที่ได้รับข้อความปีใหม่เราไปแล้วนะ อุ๊ยตกใจค่ะ Eight of Wands นะคะอยู่ๆก็มีข้อความเราเด้งขึ้นมาสำหรับคนที่สถานะอ่าคลุมเครือนะคะตกใจมากนะคะถามว่าดีใจไหมอุ๊ยดีใจค่ะรู้สึกแบบขอบคุณมากเลยนะคะที่ส่งข้อความมาหาเรานะคะอ่ะมาหาเขานั่นเองตัวทั้งคนที่ห่างหายกันไปไม่ได้คุยกันถือว่าเป็นจังหวะดีมากๆนะคะที่จะได้กลับมาคุยกันอีกรอบนึงนะคะเพราะเรารวบรวมความกล้านะคะส่งข้อความไปหาเขาเขามีความรู้สึกดีค่ะและมีความรู้สึกว่าเอ้ยหรือว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันจะกลับมาพัฒนากันได้นะหรือว่าความสัมพันธ์นี้นะคะกับคนที่ห่างหายกันไปมีโอกาสพัฒนากันได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะส่วนคนที่กำลังนิ่งๆกันอยู่นะคะอันนี้ก็พัฒนาได้เหมือนกันนะคะรออีกประมาณแปดสัปดาห์นะคะเขาน่าจะมีอะไรดีๆอาจจะชวนเราไปเที่ยวด้วยนะเพราะตัวเขานะคะเริ่มที่จะพูดคุยกับเพื่อนๆนะคะเรื่องราวเกี่ยวกับเราแล้วนะคะอ่ะไหนดูซิในกรณีคนที่ยังคุยกันอยู่อ่ะเขาคุยกับเพื่อนว่าอะไรนะคะเขาคุยกับเพื่อนว่าเราเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างทะมัดทะแมงนะคะแล้วก็เป็นคนที่เหมือนชอบลุยนะคะไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคเลย เขาค่อนข้างที่จะลังเลนะคะระหว่างเรากับอีกคนนึงนะคะอ่ะแล้วสุดท้ายเป็นยังไงสุดท้ายนะคะเขาน่าจะจบกับคนที่ไม่ใช่เรานะคะแล้วหันมาเลือกเรานะคะหลังจากนั้นนะคะเขาจะทำให้เรารู้สึกภูมิใจนะว่าเราเป็นคนเดียวในชีวิตของเขานะคะแล้วเขาอยากจะสานต่อกับเราจริงๆอ่ะอีกกรณีหนึ่งนะคะสำหรับคนที่เงียบหายกันไปเนี่ยหลังจากได้ข้อความแล้วนะคะเขาจะพัฒนาความสัมพันธ์ไหม Nine of Swords มีความรู้สึกอย่างแรกเลยนะเสียใจมากๆเลยนะคะกับสิ่งที่เขาทำไม่ดีกับเรานะคะเขาอยากจะขอโอกาสเราอีกรอบนึงอ่ะเราจะให้ไหมคะนะวันที่แปดนะคะมีลุ้นที่เขา เขาคนนั้นมีการแอบส่องแอบมองคุณบ้างไหม ถ้าส่องนะคะ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณบ้างนะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวแม่วิชวิทนะคะ จะมาขอไขคำตอบให้กับทุกคนเอง คนผ่านมาเจอคลิปนี้มีโอกาสตรงแค่ สี่สิบ ค่ะ ส่วนใครที่มีวันเกิดดังต่อไปนี้ ลัคนาราศีดังต่อไปนี้นะคะ นับตามแบบโหราศาสตร์สากลนะคะ มีโอกาสตรง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลยจ้า คนเกิด เจ็ดสิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด นะคะ คนเกิดอยู่ในพฤษภกันมังกรค่ะ คนเกิดอยู่ในวันที่หกสิบหก ยี่สิบหก นะคะ มีนกรกฎพิจิกนะคะ คนเกิดอยู่ในวันที่ลงท้ายด้วยเลขหนึ่งนะคะ คนเกิดวันพุธนะ คนเกิดอยู่ในวันที่ สิบ ยี่สิบ สามสิบ คนเกิดวันพฤหัสค่ะ คนเกิดอยู่ในวันที่ ยี่สิบ สอง สิบสอง ยี่สิบสอง นะคะ คนเกิดอยู่ในวันเสาร์ค่ะ แล้วก็คนที่เกิดอยู่ในวันที่ สามสิบสาม ยี่สิบสาม นะคะ คนเกิดอยู่ในพฤษภกันและมังกรจ้า หากใช่นะคะ ไปต่อกับแม่วิชวิทได้เลยนะ ใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ แม่คิดว่าน่าจะอยู่ในช่วงวันที่ สามสิบ สามสิบเอ็ด แล้วก็หนึ่งเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ แม่อยู่ในช่วงบวชนะคะ อันนี้ก็จะผักฝากพี่แอดมินลงคลิปนะคะ ใครจะจองส่วนตัวนะคะ สามารถที่จะจองได้ แต่แม่จะตอบวันที่สองมกราคมนะจ๊ะ นะ อ่ะ เวลาจองนะคะ กดมาที่หน้าแม่ตรงนี้นะคะ ไปเจอโปรไฟล์แล้วก็สแกน คิว อาร์ มา ส่วนใครนะคะ ต้องการที่จะเรียนส่วนตัวอ่านไพ่นะคะ ก็น่าจะเปิดอยู่ในวันที่ หก มกราคมนะคะ สอบถามมาได้นะคะ ต้องทำแบบทดสอบกันก่อน สอบถามมาในช่องทางเดียวกันพี่แอดมินอยู่นะคะ มาดูกันดีกว่านะคะว่า คนคนนี้เนี่ย เขาแอบส่องแอบมองหนูบ้างไหมคะ แม่สับให้ละเอียดนะแม่นะ อ่ะ ดูซิแอบไหม โอ้โห หนึ่งไม้นะคะ Ace of Wands นะคะ ทำไมจะไม่มาส่องล่ะ แล้วไง Ace of Pentacles นะคะ อ่ะ The Star ค่ะ แล้วก็อะไรเอ่ย Seven of อุ้ย กระจก Seven of Wands นะคะ แล้วก็อะไรเอ่ย อ่ะ The Magician นะคะ คนคนนี้ยังไงก็มาส่องคุณอยู่แล้วแหละ คุณรู้ตัวอยู่นะคะ ว่าเขามาส่อง บางทีเขาก็ใช้ตัวของเขาเองเนี่ยแหละ มาส่องแบบตรงไปตรงมาเลย บางทีเขาก็เอา อ่า ญาติพี่น้องบ้างเพื่อนบ้างนะคะ ที่คุณแบบไม่ค่อยคุ้นหน้าคุ้นตาเนี่ยมาส่องนะคะ ส่องอยู่ตลอดเวลาค่ะ ส่องเพราะอะไรเหรอ คือเขาอยากรู้นะคะ ว่าคุณ คุณจะแบบรูปร่างหน้าตาดีไปไหนอะ คุณจะสวยขึ้นหรอ คุณจะหล่อขึ้นหรอ คุณแบบโปรไฟล์ดีขึ้นหรอ อะไรแบบเนี้ยนะคะ เขาเห็นถึงความโดดเด่นในรูปร่างหน้าตาของคุณตั้งแต่หยุดคุยกับคุณไป หรือแม้กระทั่งแบบ เออ เขาเงียบๆนิ่งๆไป คุณก็มักจะลงอะไรล่อลวงเขานะคะ ในโซเชียลมีเดียนั่นเอง ทำให้เขารู้สึกว่า เฮ้ย จะต้องแอบมาดูซะแล้วว่าแบบเราแอบไปซุกซนที่ไหนเอ่ย หรือในกรณีที่แบบไม่ได้คุยกันแล้ว เลิกคุยกันไปนะคะ ตัวเขาเองก็มีความรู้สึกว่า เอ๊ะ คุณมีคนใหม่หรือยัง แล้วคนใหม่จะดีหรอ คนใหม่จะแบบ จะดีมากกว่าเขาหรือเปล่า อะไรประมาณนี้ อ่ะ มีความสงสัยนะคะ ตัวเขานะคะ ทุกครั้งที่มาดูคุณเนี่ย เขาเห็นนะคะ ยอดคนติดตามคุณอะมันเพิ่มขึ้นนะคะ คุณรูปร่างหน้าตาดีขึ้น คุณแต่งหน้าแบบเข้าที่เข้าทางมากขึ้น หรือบางคนเป็นผู้ชายเนี่ย คุณดูหุ่นดีมากขึ้น คุณดูรักตัวเองมากขึ้น แล้วมันมีออร่าไง พอมีออร่าปุ๊บเสียดายนะคะ ความรู้สึกแรกคือเสียดาย ความรู้สึกที่สองก็คือ เนี่ยภูมิใจนะ ว่าแบบเออเคยคุยกับคุณนะคะ หรือว่าคุณเคยรักเขามากๆ หรือณตอนเนี้ยถ้าเกิดกำลังจีบๆกันอยู่นะคะ เขาก็มีความภูมิใจในตัวคุณนะ ที่คุณดูดีขึ้นได้ขนาดนี้นะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งมีความกังวลใจ มีความหึงหวงด้วยค่ะว่า เดี๋ยวจะมีคนมาแย่งคุณไปหรือเปล่า จะมีคนมาจีบคุณไหมนะคะ แต่ตัวเขาเองนะคะ เป็นคนที่ฉลาดมากพอ ก็อาจจะมาส่องนะคะ แต่ว่าก็จะไม่ได้พูดอะไรหรอก ก็จะไม่ได้ทำให้ตัวเขารู้สึก อ่า รู้สึกว่า เฮ้ย เขาดูด้อยกว่าคุณ หรือว่าเป็นฝ่ายวิ่งตามคุณนะคะ เขามีอีโก้ค่อนข้างที่จะสูงนะคะ แล้วก็เป็นคนที่สามารถ manipulate คนอื่นได้ง่าย เพราะฉะนั้นน่ะ เขาจะมีคำพูดคำจา ในกรณีที่ยังคุยคุยกันอยู่นะคะ กรณีแรก ถ้ายังคุยกันอยู่อ่ะ เขาจะมีคำพูดที่ออกแนวจิกกัดน่ะ มาทำให้คุณแบบเหมือนไม่ proud ในตัวเองอะ เออ เหมือนพูดให้กดคุณเอาไว้ว่าแบบ อืม เหมือนตินู่นตินี่นิดนิดนึง นิดนิดหน่อยหน่อย ทำให้คุณแบบเสียเซลฟ์นะคะ ส่วนในกรณีที่แบบคุณไม่ได้คุยกันเลยอะ ตัวเขาเองนะคะ ก็จะมีการแอบชมคุณ หรือว่าอาจจะเอาอวตารสักตัวนะคะ มาคอมเมนต์คุณนะคะ นะ ชื่นชมแบบน่ารักน่ารักนะคะ มันจะกลับกันนะ ถ้าเกิดแบบคุยกันอะ เขาจะพูดแบบออกแนวปั่นๆ แต่ถ้าไม่ได้คุยกันแล้วอะ เขาจะชมคุณนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ ความรู้สึกที่เขาให้คุณเนี่ย มันก็หมายความว่าเขามีใจให้กับคุณนะ เขาเห็นคุณเป็นคนสำคัญอยู่นะคะ แล้วเขาก็มีความรู้สึกหมั่นเคี้ยวคุณด้วยนะจ๊ะ นี่ก็คือความรู้สึกของเขาหลังจากที่ส่องคุณ ส่องอยู่แล้วค่ะ ส่องแน่นอนนะ ใครชอบคำทำนายนี้นะคะ สามารถที่จะเคลมคำทำนายไปได้เลยจ้า
เรายังเป็นคนสำคัญในชีวิตของเขาหรือเปล่านะคะ เดี๋ยววันนี้แม่วิชวิทนะคะ จะมาขอไขคำตอบให้ทุกคนเอง ก่อนอื่นขอดูลัคนาราศีที่มีสิทธิ์ตรงและมีสิทธิ์เกี่ยวข้อง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ บ้างนะคะ ได้แก่คนเกิดลัคนาราศีตุล คนเกิดวันที่ เจ็ดสิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด นะคะ คนที่เกิดอยู่ในลัคนาราศีกุม คนเกิดวันที่ สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด สามสิบเอ็ด นะ คนที่เกิดอยู่ในวันศุกร์นะคะ หกสิบหก ยี่สิบหก ค่ะ คนที่เกิดอยู่ในลัคนาราศีมังกรนะคะ สิบ ยี่สิบ สามสิบ นะคะ ต่อมานะคะ คนที่เกิดวันที่ เก้าสิบเก้า ยี่สิบเก้า นะคะ อ่ะ หากใครต้องการดูดวงส่วนตัวกับแม่นะคะ สามารถที่จะจองดูดวงส่วนตัวได้นะคะ ที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ หรืออยากจะได้คำทำนายเป็นรายสัปดาห์เจาะลึกในทุกๆวันนะคะ ตอนนี้แม่มีโปรโมชั่นใหม่นะคะ รับปีใหม่นะ ถามมาได้นะคะ ว่ายังไง เพราะว่าแม่จะตอบเป็นชั่วโมงเลยนะคะ แบบวันจันทร์อะไรจะเกิดขึ้นบ้างนะคะ เก้าโมงเช้า สิบโมงอะไรประมาณนี้นะ อ่ะ มาดูกันนะคะ เราสำคัญกับเขาขนาดไหนนะ ได้ Eight of Swords นะคะ ได้ Ten of Pentacles ใบสุดท้ายได้ Nine of Pentacles ถามว่าสำคัญไหมสำคัญมากนะคะ ตัวเราเนี่ยมีแนวโน้มมากๆเลยว่าเราอาจจะ support ดูแลนะคะ โดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับการเงินกับเขานะคะ เขาก็เลยคิดว่าเราเป็นคนที่ค่อนข้างสำคัญอะถามว่ามันมีความรักอยู่ตรงนั้นไหม มันมีความรักอยู่แน่นอน เพราะว่าไพ่สิบเหรียญเนี่ยก็เป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าอยากจะสร้างครอบครัวไปกับเรา หรือว่ามีความรู้สึกที่มั่นคงกับเรานะคะ แต่ด้วยความที่ตัวเราเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างเก่งนะคะ แล้วก็มีความสามารถหลายทางนะคะ สามารถหาเงินได้ค่อนข้างที่จะง่ายกว่าคนปกตินะคะ บางครั้งตัวเราอาจจะเผลอไปข่มเขาทำให้บางครั้งอ่ะเขาอ่ะมีความรู้สึกอึดอัดใจนะคะ ว่าอย่างแรกเลยนะ ตัวเขาเองอ่ะยังจะต้องแบบอาศัยการพึ่งพาหรือ support จากเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องอ่าความรักความเมตตานะคะ หรือว่าแบบเออคำปรึกษาอะไรแบบเนี้ยเราอาจจะเป็นคนที่เก่งมาจนแบบเขาต้องมาปรึกษาเรา หรืออย่างที่สองนะคะ เรา support เขาเรื่องเกี่ยวกับการเงินทำให้เขาอะก็รู้สึกมีความเกรงใจ แต่ก็มีความรู้สึกอึดอัด เพราะว่าตัวเราเนื่องจากแบบเออเราเป็นผู้ให้อะเนาะเราก็อาจจะมีความจู้จี้บ้างนะคะ อยากจะได้ในสิ่งที่เราต้องการ แต่เขายังทำให้เราไม่ได้อะไรประมาณนี้อะแล้วเราสำคัญกับเขามากขนาดไหนคะ Six of เอ่อ Six of Wands นะคะ The Moon นะคะ แล้วก็ King of Cups จริงๆ ตัวเราอ่ะเป็นเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตเขาเลยนะ ที่เขาประสบความสำเร็จได้ในทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็นการเรียนการงานนะคะ หรือว่ามีฐานะมากขึ้นเพราะเรานะคะ เขามีความรู้สึกกังวลใจว่าเราอ่ะจะเบื่อเขาหรือเปล่า ก็เลยทำตัวแบบเงียบๆนิ่งๆ หรือบางคนอ่ะอาจจะเหมือนอารมณ์แปรปรวนในช่วงนี้นะคะ เขาอยากที่จะให้เราแบบเปิดใจไปหาคนอื่นดีไหมเพราะเขาคิดว่าตัวเขาอ่ะดีไม่พอสำหรับเรา แต่ในใจก็คือรักเรามากๆนะคะ ไม่อยากที่จะไปไหนแหละ รู้สึกสับ